เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องเชอร์เบตฟันนี่เฌอเบ็ทหายไปไหนอะเดี๋ยววันนี้นะคะ
เชอร์เบต เอา
เราจะไปเซเว่นนะคะ เพราะว่าออมเล็ตยังไม่ได้กินข้าวเช้าใช่ไหมวันนี้กินแค่นมไปอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ ใช่
โอเค เราไปเจอกันที่เซเว่นแล้วกันเนาะโอเค และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะ อะไรออมเล็ต น้องหมาเต็มเลยอะ
ตัวน่ารักอ่ะ
ออมเล็ตจะเอาตัวไหนไปเดีย
ตัวนี้กับตัวนี้
อุ้ยออมเล็ตเขาให้น้ำหมาเลยนะดูดิเห็นปะ ออมเล็ตจะเอาตัวไหน ถ้าเลือกได้ออมเล็ตจะเอาตัวไหน ตัวสีดำเนี่ยเหรอ แล้วตัวสีนี้อะ
ก็เอา
เอาอีกเหรอ โอ๊ยไม่ได้หรอกเลี้ยงไม่ได้หรอกไปเร็วปะ
ตัวเดียว
เอาเล็ตถ่ายคู่กับพี่แจ็คหน่อยเร็ว เออออมเล็ตกินข้าวกะเพราไข่ดาวเหมือนพี่แจ็คได้ไหม อ่ะ ได้ไหมไปเร็วเข้าเซเว่นเร็ว แม่อูมีงบให้ออมเล็ตหนึ่งร้อยบาท แต่ว่ามีข้อแม้ต้องซื้อไปให้น้องเฌอเบ็ทด้วย อุ้ยออมเล็ตเสื้อเปื้อนเต็มเลยอะไปทำอะไรมาเนี่ย ฮะ เสื้อเลอะมากเลยอะ ไอติมหมดสิทธิ์นะลูก
ทำไม
ไปไปดูขนมดีกว่า
ทำไมถึงไอติมหมดสิ
โอ้ยแจ็คกี้กินตรงไหนยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอาอันนี้เอาอันนี้
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยซื้อทีหลังได้ไหมอะ ออมเล็ตไปทำอะไรมาเสื้อเลอะมากเลย หืมมีอะไรที่ออมเล็ตอยากกินบ้าง
ในกล่องออมเลยเคยกินแล้วไม่ค่อยอร่อย
ซื้ออะไรไปฝากน้องเฌอเบ็ทไหม
อืมซื้ออันนี้ซื้ออันนี้
ออม อุ้ยไม่เอาอ่ะน้องเฌอเบ็ทอ้วกแตกแน่ ตอนนี้น้องเชออมเล็ตอะยังไม่ได้กินข้าวเลย
อันนี้ลูก
ฮะ
อยากได้มานานแล้ว
อะไรออมเล็ตออมเล็ตเคยแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากได้อีก
เอาไปทำอะไรห้าสิบแปดบาทเลยนะลูก
อันนี้ก็
นี่ออมเล็ตเพิ่งกินไปเมื่อวานนะโอเพิ่งซื้อให้เอง
สรุปร้องไห้เมื่อวาน
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็อยากกินด้วย
จริงเหรองั้น
เอาเอาวันนี้เดียว
อันนี้เนี่ยนะ อย่างเดียวนะลูกแล้วซื้อไหนไปฝากน้องเฌอเบ็ทเดียเอาลุกขึ้นแล้วเดี๋ยวเข่าด้านหมดลูก
ก็อันนี้ไง
ฮะ
ก็อันนี้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะปลาฉลาม กินด้วยกันเหรอ
ใช่กินด้วยกันแล้วก็ไปหาขนมอย่างอื่นก็ได้อุ้ยอันนี้ลูกอยากได้
ไหนอ่ะออมเล็ตต้องเลือกอย่างเดียวออมเล็ตจะเอา เอ่อมินเนี่ยนหรือว่าออมเล็ตจะเอาอันนี้
ไม่เอาละ
ไม่เอาเนาะแบบเนี้ย แม่อูก็ไปรับออมเล็ตนะคะเลิกเรียนนะคะวันเสาร์นะคะ
นี่นี่มีครูเป็นสีรถใหม่แบบนี้แล้วเนี่ย
อุ้ยไม่เอาออมเล็ต ซื้อไปก็กินไม่หมดอ่ะ
นี่มีวิตามินซีจันโจ
นี่นะ อันไหนอันไหน โอ้ออมเล็ตไร้สาระมากเลยไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาลูกชอบกินแบบน้อง
อ่ะคนละสองเม็ดนะโอเคไหมแล้วก็ต้องซื้อไปเผื่อน้องด้วย ไปเร็วๆมาเร็วไป
ไม่มีหมด
นี่นะรอนหนึ่งร้อยบาทจะพอไหมเอาเลยไปจ่ายตังค์เลย ไปลูก ไหนแม่ไหนออมเล็ตบอกว่าเอาวิตามินซีไปแบ่งน้องคนละสองเม็ดเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเพื่อนๆมาดูนะ
ก็สองเม็ดนี่
สองเม็ดสองเม็ดก็คือหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
เพราะมันพออยู่แล้ว
โอ้โหออมเล็ตขี้โกงมากเลยไปต่อแถวค่ะต่อแถว
เอาวันนี้ไปอันนี้มาเก็บ
อันเท่าไหร่ออมเล็ต ฮะ
สิบบาท
ขี้โกงอ่ะแล้วน้องเฌอเบ็ทอ่ะ อร่อยไหมอืม นี่นะคะที่ออมเล็ตเลือกมานะแล้วเราก็จะไปกินไก่ย่างห้าดาวใช่ไหมออมเล็ตออมเล็ตจะไปกินไก่ย่างห้าดาวใช่ป่ะ ไก่ย่างห้าดาวกับไก่ย่าง เค เอฟ ซี เหมือนกันไหม ฮะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอเออเดี๋ยวไปซื้อไก่ย่าง
เอามันก็เห็นไหม
ห้าดาวดีกว่า ตอนนี้นะคะออมเล็ตก็อยากกินไก่ย่างห้าดาวมากนะคะมันก็เหมือนบอกว่าไก่ เค เอฟ ซี นะแต่ว่าที่นี่ก็อร่อยเหมือนกัน สั่งยางออมเล็ต ออมเล็ตสั่งยาง สั่งเขา ออมเล็ตกินมันมีเหรอออมเล็ต
ฮะ
เอาน่อง
เอาเป็นเซตนี้
บอกเขาเอาน่องลูกเอาน่อง
บอกแล้ว
เหรอโอเค ได้แล้วนะ <laughs> ออมเล็ตเอาตังค์ไปสองร้อยไปให้เขาสองร้อยได้ไงเนาะเนี่ย มาเลย
มีโค้ก มีโค้ก
มีโค้กแถมด้วยเหรอ
เอาไปเอาเป็นเซต
เหรอ แล้วกินหมดไหมเนี่ย
หมก
อ่ะ
ให้น้องด้วย
เออให้น้องชิ้นนึงเหรออุ้ยช่างมีน้ำใจ
เดี๋ยวก็แอบกินเองแหละ
เออ เรามาถึงบ้านกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็ออมเล็ตซื้อขนมอะไรมาให้เฌอเบ็ทบ้างคะ
อันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ
เอาอันเนี้ยให้น้องก่อนไหม
ไม่น้องไม่เอา
มันเป็นอะไรแม่อุดดูหน่อย เราซื้อมาแล้วน้องจะไม่กินได้ไงอ่ะเสียน้ำใจมากเลยนะ
น้องบอกว่าจะกินอันนี้อันเดียว
จริงเหรอแล้วอันเนี้ยมันอร่อยเหรอออมเล็ตลองแกะให้แม่อุดดูหน่อยได้ไหม
อันนี้ของเด็ด
อ่ะลองแกะหน่อยลองแกะ
เจ๊เจ๊
อย่าพึ่งค่ะอันนี้อย่าพึ่ง
มันละลายแล้วเนี่ย
ออมเล็ตเขาซื้อมาสองอย่างนะ วิออมเล็ตระวังเลอะเสื้อนะเฌอเบ็ทอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
โอเค
โอเคเก็บไว้มันแข็งเลยป่ะเนี่ยออมเล็ต มันละลายใช่ไหม มันเป็นยังไงอ่ะแม่อุดูหน่อยฮะ มันอร่อยใช่ไหม
นี่
นี่คอนเฟลกนะเฌอเบ็ทนี่มันเป็นคอนเฟลกนะลูก
โอเคกินก็ได้
โอเคกินก็ได้มันคืออะไรเนี่ยฮะ
มากินหน่อย
เอาไม่กินของน้องได้ไงอ่ะลูก อุ้ยมือแม่อู้เลอะเลยอ่ะเฌอเบ็ท อ่ะเฌอเบ็ทลองกินไหม ออมเล็ตเขา confirm มาเลยนะว่ามันอร่อย อู้อร่อยไหมเหมือนอาหารเช้าไหมอ่ะกินซะลูก เอออย่าอย่าอย่าไปจับ
นี่ เราจิตใจ
หนูติดใจเลย แล้วออมเล็ตอ่ะออมเล็ตก็ติดใจเพื่อนเพื่อนบอกว่าอร่อยใช่ไหม เคยซื้อมาครั้งหนึ่งแต่ไม่กินใช่ไหม กินเดี๋ยวลูก กัดคำใหญ่ๆได้ไหม อร่อยไหม ออมเล็ตแกะได้ยังระวังเลอะเสื้อนะคะ อืมออมเล็ตเลียไม่เอาอย่าเลียแบบนี้ดิ มือเลอะแน่นอนออมเล็ต
เข้าไปล้างมือก็ได้
สรุปอร่อยนะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
แม่กินแน่
ไม่กินใช่ไหม
เนี่ยรสวานิลลาก็มี
ไหนข้างในมีอะไรข้างในอ่ะมีวานิลลาข้างในด้วยเหรอ
อืม
เป็นไง เออเพื่อนๆลองไปหาซื้อกินนะออมเล็ตเขาบอกว่าอร่อย
ที่เซเว่นสิบบาทค่ะ
สิบบาทเลยนะคนไม่กินออมเล็ตคนไม่กิน <laughs> กินหมดแล้วอ่ะออมเล็ตระวังเลอะเสื้อค่ะลูก เสื้อเลอะนะคะ ออมเล็ตก็ไปแอบซื้อขนมให้เฌอเบ็ท อ่ะ ดูในดูมือแม่อูนะ มันมันจำเป็นต้องแบบ
โอ้ my god
<laughs> มันจะเธอไม่ต้องจับมือแม่อูดิ เอาให้หมดเลยลูกเอาให้หมดเลยค่ะ ให้หมดนี้นะ เอออ่าเออ อืม อุ้ยกันมือแม่อูเจ็บนะเนี่ย โอ้ยเจ็บเลยอ่ะลองแกะขนมอันนี้ดิอย่าเช็ดเสื้อนะลูกเดี๋ยวมันเลอะ อันนี้เป็นขนมมินเนี่ยนนะคะ มันจะเละไหมอ่ะเลียขอบปากก่อนได้ไหม อืมอืออร่อยไหมอร่อยไหม อ่ะเอามาให้แม่
ก็อยากอันนี้จะกินได้นะ
เอออ่ะลอง ทำไงทำเป็นไหม ไม่หนูอมไว้ก่อนอมปิดปากปิดปากตัวเอง นับหนึ่งนาทีหนึ่ง อ่ะสิบวินับหนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบก่อนเลย
อ่า
อมไว้ที่ลูกอมไว้อมไว้อมเข้าไปในปากหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไหนดูลิ้นดิ
น้ำใหญ่
ไหน ไหน
น้ำใหญ่
ไหนแลบลิ้นก่อนลูกได้นะได้นะแต่ว่าเฌอเบ็ทต้องเอาเข้าไปในปากเยอะๆออมเล็ตถ้ามือเปียกมันจะกินได้ไหมอะเช็ดมือก่อนไหมลูก มันต้องกินทั้งแผงไหม
ไม่
ไม่หรอ
แต่กินเป็นแผงได้
เออมันเสียดายมันเหมือนขนมกระดาษปะ
ได้ค่ะ
มันก็คือขนมกระดาษอะเนาะ เอ้าตกเลยเอ้า เสียดายอะลูก อุ้ยทำไมออมเล็ตแกะแบบนั้นน่ะไม่ทำให้มันเป็นรูปร่างอะลูก ทำให้เป็นรูปร่างสิ อ่ะแปะลิ้นให้แม่อุดูหน่อย เอาสรุปไม่แปะลิ้นสรุปเอามากินหรือว่าเอามาแปะลิ้น ตอนซื้อบอกว่าจะเอามาแปะลิ้นอ่ะกลืนให้หมดก่อนกลืนให้หมดก่อน เอาเลยต้องเอาเข้าไปลึกๆนะลูก เฌอเบ็ทเอาเข้าไปลึกๆลูก อมไว้เลย
อะ มันชอบติดตรงผนังอะ
ไหน อ่ะเริ่ม เข้าไปลึกๆนับถึงสิบ
กดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อืม อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม อืม
เฌอเบ็ทอย่าไปพิงรถดูดิดูขี้นกดิ เต็มเลยลูกมันสกปรกมากเลยนะไหนดูไหนดูลิ้นออมเล็ต
ตั้งแต่สลาย
มินมินเนี่ยนเหมือนผีเป็ดเลย <laughs> ยาวเลยอะลูก เออเฌอเบ็ทได้ยังเอาออกมายังลูก ขนมอันนี้นะเราก็กินกันบ่อยอยู่แล้วนะปกตินะแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้ทำไมเขาถึงซื้ออีกรอบหนึ่งปกติ
นี่นี่นี่เอา
เออ สรุปมันอร่อยไหม
เกือบได้เลยใช่ไหม
ไหนแม่อุขอเอามาแตะลิ้นแม่อุหน่อยได้ปะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อุก็ขอเนาะปิด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมดเลยเลยค่ะ
กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอเบ็ทนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคนอร่อยไหม
บ๊ายบายเลยค่ะ จะเที่ยวบ๊ายบาย ถือไปด้วย
อืม
เฮ้ยพี่แม่ไม่กินอ่ะ
ไม่กินหนูก็ถือไปสิลูกพี่ออมเล็ตแบ่งให้หนูนะอย่าบอกว่าจะทิ้งนะเสียดายนะต้องห้าสิบกว่าบาท เออออมเล็ตหนีละบ๊ายบายค่ะ